ต่อนะครับ ถ้านักเรียนใช้ตรีโกณมิติพื้นฐานทำได้ครับ เพราะเวกเตอร์มันประกบกันพอดีนะครับ ก็คือข้ามฉากหรือ โอ เอช นะครับ นักเรียนก็จะได้ เอ็ม วี หนึ่ง หารด้วย เอ็ม ยู หนึ่ง ซึ่งถ้า M เท่ากันก็ตัดกันทิ้ง ข้ามฉากก็คือค่าไซน์ครับ เซตาสองด้วยนะครับ เท่ากับไซน์เซตาสองหรือได้ข้อสรุปว่าไซน์เซตาสองเนี่ยเท่ากับ วี หนึ่ง ส่วน ยู หนึ่ง เมื่อใดก็ตามถ้านักเรียนรู้ u รู้เซตาสองเธอก็สามารถหา วี หนึ่ง ได้ โดยไม่จำเป็นจะต้องรู้ v รู้ความเร็วทั้งสองตัวนะครับ เช่นเดียวกันถ้าชิดนะครับ ชิดฉากหรือ adjacent h นะครับ เอ เอช นะครับ มันก็คือ วี สอง นะครับ ส่วน ยู หนึ่ง ครับ มันก็คือค่า cos เซตาสองนั่นเอง เพราะฉะนั้นนักเรียนก็สามารถใช้ในการหา วี สอง ได้เช่นเดียวกันครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นทริคนะครับ เป็นทริคที่นักเรียนสามารถหยิบยกไปใช้และหาคำตอบได้อย่างรวดเร็วเลยค่ะ